กินพออยู่ อย่าอยู่เพื่อกินครับ มาเบิ่งอันแรกครับนี่ กาแฟดำ กาแฟดำ ตักช้อนหนึ่งเลยครับ นี่ไหม เจ็บ นี่ เอาใส่ช้อนให้คักแล้วครับนี่ ช้อนหนึ่ง เจ็บ นี่เห็นไหมครับ เอาโลด กาแฟดำ <coughs> ยามมื้อเช้าครับ กาแฟดำ เจ็บ นี่ วิธีการกิน กินง่ายๆ ครับ อาหารเช้าเด้อครับ นี่ กล้วย อันเดียวก็พอ นี่ โอ้ย ปลาทูบาดนี่ ป่นปลาทูบาดนี่ มีไข่ มีบักเขือ ต้มผัก แค่นี้แหละครับ แซ่บครับ นี่ มึง ข้าวเหนียว เห็นไหมครับ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ป่นข้าวเหนียวครับ โอ้ย สุดยอด กินแบบนี้แหละครับ กินเพื่ออยู่ อย่าอยู่เพื่อกิน ชีวิตสิเอาหยังมากมายครับ บ่ต้องไปเอามากมาย บ่ต้องไปบังคับให้เขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้กิน เจ้าของเฮ็ด เจ้าของกินเองโลดครับ อย่าไปบังคับผู้อื่นเฮ็ด เฮ็ดเจ้าของกินนี่แหละ เพราะว่ากินเข้าในร่างกายเจ้าของ อย่าไปร่ำไรนำผู้อื่น อย่าไปใช้ผู้อื่นเขา เจ้าของก็มีสองตีนสองมืออยู่ครับ เฮ็ดกินเองโลดครับ อย่าไปบังคับผู้อื่น เกิดมาร่วมโลกนำกัน อยู่เพื่อมีความสุข อย่าไปบังคับผู้อื่นครับ นี่ล่ะ กินแบบนี้ครับ กินพออยู่ครับ อย่าอยู่เพื่อกินเด้อครับ